สวัสดีครับปืนยิงปลาวังสะพุงนะครับ ส่งงานอีกหนึ่งกระบอกนะครับ งานกำคอครับกำคอมินินะครับ ไกเซฟนกนะครับ ปีกค้างคาวกว้าง สี่สิบ เซนครับ ทิ้งปลาย สามสิบห้า เซนนะครับ ชุดนี้อยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะครับ รวมส่งให้นะครับ ลูกสามลูกยางหนึ่งคู่นะครับ สายยาว ห้าสิบ เมตรนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะยิงเป้าให้ชมนะครับ กดเซฟ คองยิงมือเดียวนะครับ ลูกแรกลูกเดียวนะครับ หล่อมากๆครับกระบอกนี้ ท้ายไม้ชิงชันครับ เป็นงานของ <coughs> ลูกค้าพิเศษนะครับ ลูกค้า วี ไอ พี ครับ ไม้ก็พิเศษครับ โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูเป้าแป๊บนึง ดูเป้าก่อนนะครับแป๊บนึง นี่ดูเข้านะครับ นี่ดูเข้า โอ้แม่นมาก นี่ดูออกนะ เล็งใส่สติ๊กเกอร์แดงๆก็โดนนะครับ ผ่านครับ แม่นชัวร์เลยครับ กระบอกนี้ครับ สุดๆครับ